ต้นสังกัดยอมรับนักร้องสาวปอซุ่มจดทะเบียนฟ้าผ่าวาเลนไทน์นี้ จากกรณีที่เพจ Facebook หยุดเผือกไม่ได้จริงๆ ได้โพสต์ข้อความเมาถึงนักร้องเสียงดีคนหนึ่งซุ่มเตรียมจะจดทะเบียนในวันวาเลนไทน์โดยระบุว่าพี่กระเทยวงในบอกฉัน นักร้องสาวเสียงดีปอซุ่มจดทะเบียนฟ้าผ่าวาเลนไทน์นี้แกงไม่แกงทำให้ชาวเน็ตโยงไปที่โบกี้ไลออนหรือพิชนีวีรสุทธิมาศแต่ก็รุ้นว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าล่าสุดทางต้นสังกัดของโบกี้ไลออนก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความยืนยันเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่านักร้องสาวโบกี้ไลออนจดทะเบียนต้อนรับวันวาเลนไทน์จริงรอชมแถลงการพร้อมกันทางด้านแฟนๆต่างก็ออกมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายรวมถึงแฟนคลับบางส่วนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าออกเพลงใหม่หรือเปล่าจดทะเบียนบริษัทเปิดค่ายเพลงใหม่เพลงแน่ๆเพลงใหม่แน่นอนซึ่งสาวโบกี้จะจดทะเบียนสมรสจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่การโปรโมทเพลงใหม่แฟนคลับต้องรอติดตามต่อไปขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ